โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจะเพ AraFamily กันเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Legends of Mushroom หรือว่าเกม Maple Rush นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใคร หาในส่วนตัวของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำจอห์นชาวไร่เลยนะครับเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเลยสามารถทักไปเติมเกมตอนไหนก็ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของเพจ Facebook ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับแล้วก็ถ้าบอกว่ามาจาก AraFamily เนี่ยจะได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมจะมาแชร์เทคนิคหรือว่ามาพูดเทคนิคเกี่ยวกับกิจกรรมที่อยู่ในระบบบ้านใช่ไหมเป็นตัวของที่จอดรถเห็ดตรงนี้นะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าไอ้ตัวเนี้ยและหลายคนอาจจะมองข้ามหรือว่าอาจจะรู้เทคนิคนี้แล้วเนี่ยก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยแล้วกันเนาะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าไอ้ระบบเนี้ยมันมีทั้งข้อดีในการที่เราสามารถซื้อไอเทมปั๊มของในร้านค้าเห็ดได้ ซึ่งมันจะต้องใช้ไอตัวเหรียญรถเห็ดใช่ไหมและไอของในนี้ครับที่เป็นของตกแต่งเนี่ย ของแต่งกายเนี่ยมันยังบวกในส่วนตัวของเอฟเฟกต์พิเศษด้วยอย่างเช่นเข้าไปในตกแต่งครับ อย่างเช่นรั้วตัวนี้สังเกตมันจะมีเอฟเฟกต์ครอบครองเครื่องแต่งกายบวกพลังโจมตีพลังชีวิตพลังป้องกัน 320% ซึ่งเอฟเฟกต์ตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องกดใช้ก็ได้อย่างเช่นผมมีอันนี้1อันผมมีอันนี้1อันผมมีอันนี้1อันคือเท่ากับว่าเอฟเฟกต์พวกนี้เราได้หมดเลยแถมเรายังสามารถซื้อซ้ำได้ถึง30ชิ้นเพื่อเอามาอัพขั้นมันด้วยอย่างที่บอกครับขั้นแรกเนี่ยมันจะบวก damage 320 ใช่ไหมพลังโจมตีพลังชีวิตพลังป้องกันแต่ถ้าเราบวกขึ้นไปอีกเนี่ยเอฟเฟกต์มันก็จะบวกขึ้นไปอีกแถมมันยังมีเอฟเฟกต์เครื่องแต่งกายคือต้องเป็นสิ่งที่เราเลือกใช้อย่างเช่นถ้าผมเลือกชิ้นนี้ผลกำไร ตัวของเหรียญลดเห็ดเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น 5% นะครับซึ่งผมแนะนำให้ซื้อไอเทมประเภทนี้ก่อนเพราะว่าถ้าเรามีตัวนี้เนี่ยไอเทมที่จะมาปั๊มในการซื้อของในร้านค้าเนี่ยนะครับที่เป็นเหรียญเห็ดเนี่ยก็จะเยอะขึ้นด้วย อย่างเช่นบางอันเนี่ยนะครับไอเนี่ยนะครับนี่อัตรา 5% เหมือนกันเห็นไหมนะครับไอตัวนี้ลดเหลือผลกำไรเหลือ 3% แล้วเห็นไหมซึ่งมันก็จะมีไออันพิเศษที่ collab ด้วยอย่างเช่นตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่า collab เนี่ยมันมาเฉพาะในอีเวนต์หรือเปล่านะเพราะว่าไอตัวอีเวนต์กบยิ้มอ่ะเหมือนตอนนั้นมันยังมีขายอยู่เลยปะหรือว่าอาจจะได้ในจากกิจกรรมผมไม่แน่ใจแต่ไอตัวเนี้ยมันได้ตัวของเหรียญเนี่ยนะครับเหรียญลดเห็ดเนี่ยบวก 5% พร้อมอัตรารางวัลการผจญภัยเพิ่มเติมอีก 3% นะครับก็คือตอนโอ้โหเรียกได้ว่าแม่งแบบไอรางวัลตัวเนี้ยมันน่าจะเพิ่มขึ้นมาด้วยอ่ะเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอของ Limited เนี่ยที่เป็นตัวของ ไอตัวกบหน้ายิ้มอ่ะมันไม่มีให้ซื้อในนี้นะครับมันไม่มีให้ซื้อในนี้ถ้าเนี่ยเห็นไหม เนี่ยไม่มีให้ซื้อในนี้เลยเห็นไหม ผมก็เลยจำไม่ได้เหมือนกันว่าไอตัวของ Limited เนี่ย มันอยู่ในอีเวนต์มันปะ นะครับอาจจะมีให้แลกแบบเติมเงินสะสมครบเท่านี้ไหมจำไม่ได้เหมือนกันหรือในช่วงอีเวนต์เราสามารถซื้อได้ในร้านค้าก็จำไม่ได้เหมือนกันซึ่งที่จอดรถเห็ดนี่ครับเพิ่มพลังต่อสู้นะครับอันนี้ก็เพิ่มพลังชีวิตอะไรอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งไอ้พวกเนี้ยอย่าเพิ่งเอาก่อนก็ได้นะแต่ว่าแล้วแต่นะแต่ผมมองว่าไปปั๊มพวกไอเทมพวกเนี้ยคุ้มกว่านะครับแล้วก็รั้วนะครับอันนี้คือมอบพลังป้องกันมอบอันนี้นี่เหรียญบวกเหรียญเห็ดเนี่ยผมว่าต้องเอาเก็บไว้นะครับ นี่บวกเหรียญเห็ดอันนี้บวกพลังชีวิตซึ่งบวกพลังชีวิตบวกอะไรอย่างเงี้ยเราเอาไว้เน้น PVP นะครับเอาไว้แบบให้คนอื่นมาตีเราไม่ตายอะไรประมาณนั้นเนาะอันนี้คือเมื่อสัตว์ขี่ทั้งหมดของตนจอดรถ เวลาคุ้มกันเพิ่มขึ้น30แสดงว่าปกติอ่ะมันจะจอดรถได้ประมาณ8ชั่วโมงปะ มันอาจจะบวก30นาทีไหมอ่ะอันนี้คือผมไม่แน่ใจนะ เมื่อสัตว์ขี่ของตนเองจอดรถเวลาคุ้มกันเพิ่มขึ้นอ๋อเวลาคุ้มกันคือไม่สามารถตีได้ซึ่งถ้าเราไปจอดรถที่อื่นอ่ะมันจะมีรูปแบบว่าเป็นโล่อ่ะเอาไว้ป้องกันนะครับซึ่งของพวกเนี้ยสังเกตนะครับอันนี้คือได้พลังป้องกันใช่ไหมอันนี้พลังโจมตีอันนี้รางวัลเพิ่มเติมผจญภัยนะครับ ที่จอดรถเพิ่มขึ้น 3% ผมแนะนำว่าซื้อพวกนี้นะ แต่ว่าอย่างที่บอกคือมันแล้วแต่เราซึ่งไอ้พวกเนี้ยราคามันค่อนข้างถูกนะครับ ถ้าเราไปดูไอ้พวกรั้วนะครับรั้วเนี่ยราคาถูกมาก เห็นไหมนี่อันนี้ประมาณราคา 120,000ใช่ไหมแต่ว่าไอเนี้ยที่เอาไว้ปั๊มเงินอะราคา 200,000นะ นะครับผมจะซื้ออันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะปึ๊บมาครับแล้วเราไปปลดล็อกตรงนี้ นี่ ปลดล็อกปุ๊บเนี่ยเราใช้งานเลยนะ เราใช้งานเลยเห็นไหมนะครับเราก็จะได้โบนัสเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 3% เนาะแล้วก็เดี๋ยวผมไปดู ไอตัวเนี้ยไอตัวประตูอะแพงประมาณ 500,000 แม่งแพงนะถ้าจำไม่ผิดเราไปดูอะไรที่มันบวกเหรียญเห็ดเพิ่มเติมไหม ผลกำไรเหรียญเห็ดเพิ่มขึ้นไปดูรั้วนะครับ ขออนุญาตนะไปดูรั้วราคาเท่าไหร่เอ่ยรั้วมีไหม นี่เนี่ยราคา 120,000เองครับซื้อมาเลย ปึ๊บ ไปกด นี่ปลดล็อกครับได้พลังเพิ่มขึ้นมาประมาณ 20,000 นะแล้วก็กดใช้สังเกตครับถ้าเราอัพไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ยจาก320เป็น480นะบวกมาประมาณ 160% ใช่ไหมถ้าใครของเหลือๆก็บวกก็ได้แล้วก็ไปดูตัวของ เรามีรั้วตรงนี้ตึ๊บอันนี้แล้ว เครื่องประดับ เครื่องประดับอันนี้ไม่แน่ใจว่าแพงหรือเปล่านะ อ๋อเครื่องประดับผมมีแล้วผมซื้อแล้วผมซื้ออันนี้เป็นตัวของบวกพลังชีวิตใช่ไหมซึ่งเราสามารถนี่ ผลกำไรเหรียญเห็ด 8% นะครับ ผลกำไรเหรียญเห็ด อันนี้ก็ผลกำไรเหรียญเห็ด 8% ใช่ไหม ผมว่าอันนี้คุ้มนะครับผลกำไรเหรียญเห็ดที่จอดใน ส่วนตัวของเราเนี่ยเพิ่มขึ้น 8% นะครับแต่อย่างที่บอกเฉพาะส่วนตัวนะก็คือเราสามารถไปจอดรถในของเพื่อนก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อน ผลกำไรแต้ม ปรับแต่งที่จอดรถส่วนตัวเพิ่มขึ้น ผมว่าเอาเหรียญดีกว่าเอาเป็นอันนี้เนาะ ม้าหมุนมีไหมขอดูหน่อยนะ ตอนนี้เหลืออีกประมาณ 400,000 นะ ไม่มีให้ซื้อนะ ไม่มีให้ซื้อใช่ไหมม้าหมุน ไม่มีให้ซื้อครับแล้วก็ตัวนี้ 200,000 นะ 200,000 เนี่ยเป็นรั้วที่บวกเอฟเฟกต์ตัวของ ที่จอดรถเห็ดเนี่ยได้เหรียญเพิ่มขึ้น 5% ใช่ไหม กดใช้งานไปเลยครับเราก็จะปั๊มได้เยอะขึ้น ตอนนี้เรามีประตูนะมีรั้วแล้ว มีถนนมีอันนี้มีเครื่องประดับแล้วแต่ผมอยากได้ตัวนี้นะไม่แน่ใจว่ามันหามาจากไหนนะ นะครับแต่ว่าผมซื้อตัวนี้มาแล้วแหละนะครับแล้วคราวนี้เราเหลือแค่ตัวของ ฉากใช่ไหมฉากเนี่ย นะเป็นที่บวก เมื่อต่อสู้ในลานจอดรถพลังโจมตีพลังชีวิตผมว่าเอาเป็นพลังชีวิตก็ได้นะเอาจริงนะ คือหลังๆเนี่ยยืนไม่ไหวนะลองดูซิต่างกันเยอะนะไอตัวนี้บวกพลังชีวิต 400,000 นะอันนี้ บวกอยู่ประมาณ 500,000 ซึ่งเดี๋ยวผมรอเก็บไว้ซื้อ2อันนี้ดีกว่านะครับเนาะแล้วก็อย่างที่บอกคือเราสามารถปรับแต่งได้ประมาณนี้ใช่ไหมพอเราปรับแต่งแล้วเนี่ยเมื่อเราเอารถของเราเนี่ยมาจอดในที่ตัวเองอะอย่างที่บอกครับเอาตัวที่ดีที่สุดนะมาจอดเพราะว่ามันจะได้เหรียญในเนี้ยนะเพิ่มขึ้นด้วยประมาณอย่างที่บอกอันนี้ก็ประมาณ 8% ใช่ไหมอันพวกนี้ก็ประมาณ 3% อะไรก็ว่ากันไปแล้วคราวนี้เรายังสามารถจัดการทรัพยากรตรงนี้ในของ ตัวของที่จอดรถเราได้สังเกตตัวนี้ผมจะได้เปอร์เซ็นต์ที่จอดรถเห็ด 8% ใช่ไหมแล้วก็ได้อย่างอื่นเพิ่มเติมขึ้นมาอย่างเช่นเลือด 5% แล้วก็ไอตัว bike cover เนี่ย 3% แต่ว่าเพื่อนคนอื่นที่จะมาจอดในลานจอดรถของเราอะนะครับเขาก็จะดูตัวของเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เหรียญเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยใช่ไหมแล้วเราสามารถเก็บค่าบริการจากเขาได้ 20% หรือต่ำสุด 5% ซึ่งผมแนะนำว่าเอา 5% แหละเพราะว่าไม่มีใครอยากมาจอดแล้วเสีย 20% หรอกนะครับนะเราตั้งเป็น 5 เลยก็ได้แล้วคราวนี้เราไปหาที่จอดรถได้จากตรงนี้ครับสังเกตว่าที่จอดรถเราจะใส่ได้แค่อันเดียวเท่านั้นถูกไหมถ้าเราอยากจอดรถเนี่ยมันจอดได้สูงสุด 5 คันนะสูงสุด 8 ชั่วโมงใช่ไหมเราต้องไปหาที่จอดรถเพื่อนซึ่งสังเกตจากตัวนี้ก็ได้ครับนี่คนนี้เขา 11% บวกเหรียญใช่ไหมคนนี้บวก 8% เหรียญนะเราก็ไปหาที่จอดรถที่มันบวกเหรียญเยอะๆก็ได้แต่ว่ามันจะมีตัวของที่จอดรถของเพื่อน ค้นหาที่จอดรถแบบสุ่มและยังมีที่จอดรถของเซิร์ฟเวอร์ซึ่งบวก 50% อันเนี้ย ตอนแรกเนี่ยจะยังไม่มีอีเวนต์นี้ขึ้นมานะครับ มันเป็นที่จอดรถในเซิร์ฟแล้วก็ที่จอดรถข้ามเซิร์ฟ ซึ่งมันจะมาตอนที่มันอัปเดตประมาณ 2-3 สัปดาห์ก่อนปะ มันจะเป็นอีเวนต์เอาไว้แข่งกันครับ สังเกตอันนี้คือที่จอดรถในเซิร์ฟใช่ไหมเราสามารถดูได้ว่าเฮ้ยมันมีอยู่ 5 อันนะ แต่ว่า 1 ที่เนี่ยสามารถจอดได้แค่ 4 คันเท่านั้น แสดงว่าในเซิร์ฟเราอ่ะ มันจะมีคนจอดได้สูงสุดแค่ประมาณ 20 คันแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นคุณต้องตีกันในเซิร์ฟอะอย่างเช่นคนนี้เขาพลังเท่าไหร่ โอ้พลัง 32 ล้าน ใช่ไหม เราก็หนีไปก่อน คนนี้พลังเท่าไหร่ 34 อย่างเงี้ยนะครับ คนนี้เท่าไหร่นะครับ พลังอยู่ที่ 29 ล้านอ่ะถ้าเราสู้ไหวเราก็ตีใช่ไหม คนนี้พลังเท่าไหร่นะครับ 38 อย่างเงี้ยแม่งสู้ไม่ไหวสักคนเลย เราก็ลองเปลี่ยนดูซิ เปลี่ยนดูซิ อันนี้ไม่มีใครลงครับ เราก็เอาตัวนี้ของเราลงไป เห็นไหม เอฟเฟกตัวนี้ก็บวกมาอีก 50 เปอร์เลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกคือถ้าเราเข้าไปเนี้ยเราไม่สามารถใส่ตัวซ้ำได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลองไปที่จอดรถเซิร์ฟอื่น อย่างเช่นเซิร์ฟนี้ อ๋อ แสดงว่ามันเลือกจอดได้แค่อันเดียวนะ อ๋อ เดี๋ยว sorry ผมนึกว่ามันจอดได้ 4 คัน มันไม่ได้จอดได้ 4 คัน โอ้ จอดได้เยอะอยู่นะ โอเค โอเค ขออภัยนะ ขออภัย ขออภัย ขออภัยนะครับ มันจอดได้กี่คันน่ะอ๋อ1 2 3 4 5ใช่ไหม6 7 8 9 10 10 คัน แสดงว่ามันมีอยู่ 5 อันน่ะ ไอ้ที่จอดรถเซิร์ฟมีอยู่ 5 อัน แสดงว่าจอดได้ 50 คน แค่นั้นเอง ซึ่งเอฟเฟกก็เท่ากันหมดนะ สมมุติผมจอดแล้วเนี่ยมันจะเป็นรูปเห็ดของเรา เห็นไหมเป็นรูปเห็ดของเราเลยนะครับ ซึ่งเราไปจอดเซิร์ฟอื่นไม่ได้แล้วนั่นเองเนาะ อ๋อ ไม่สามารถจอดเซิร์ฟอื่นได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองไปเซิร์ฟอื่นดูนะ เซิร์ฟสุดท้าย จอดได้อย่างละคัน แสดงว่าถ้าเป็นแบบเนี้ย ผมขอเอาคันที่ได้ของเยอะที่สุดของผมอะนะครับ เก็บไว้ก่อน เพราะว่ามันจะได้แค่แบบคันละ 8 ชั่วโมงแค่นั้นเองนะ นะครับ มันเก็บได้สูงสุดคันละ 8 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเราเอาไปใส่ตัวอันนี้ นี่ข้างๆ นี่ข้างๆเราก็สามารถจอดได้ใช่ไหม นี่ เห็นไหมเราเอาอันนี้ไปบวกเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับ เห็นไหม บวกตัวของ EXP บวก เงินที่ได้ 50% เลย เอาไปจอดนะ แล้วก็เอาคันรองของเราเนี่ยไปจอด ในตัวของบ้านเราดีกว่านะครับ นี่คันรองของผมปุ๊บเข้ามาใช่ไหมมันได้สูงสุดประมาณ 8 ชั่วโมง แล้วคราวนี้มันจะมีที่จอดรถข้ามเซิร์ฟ ที่จอดรถข้ามเซิร์ฟเนี่ยสังเกตมันจะมีเซิร์ฟปัจจุบันมัน random นะ เซิร์ฟผมคือเซิร์ฟ34 เซิร์ฟ11 เซิร์ฟ5 เซิร์ฟ9 ซึ่งมันจัดอันดับด้วยอันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 อันดับ 4 ซึ่งจะเป็นการแข่งขันตัวของเหรียญอย่างเช่นอันดับ 1 ประมาณ1,800,000 เหรียญเห็ดแล้วใช่ไหมเหรียญรถเห็ดแล้วมันจะมีรางวัลอันดับด้วย เห็นไหมรางวัลอันดับเนี่ยสังเกตอันดับ 1 ได้หน่วย 10 ร้อย พันหมื่นแสนอันนี้คือน่าจะได้ทุกคนประมาณ 200,000 150,000 120,000 แล้วก็ 100,000 นะครับแล้วก็จะได้ตัวของไอเทมตัวเนี้ยไปด้วยซึ่งมันจะมีแบบระดับแบบอันดับอันนี้คืออันดับของในเซิร์ฟเราอันนี้คือชิงอันดับกัน อันนี้คืออันดับชิงยอดอันดับเลยคือเป็นเล่นของใครของมันผมอันดับ 9,000 บวกๆนะนะครับใครได้ที่1เนี่ยก็เรียกได้ว่ายืนนานสุดก็ได้ของเยอะไปซึ่งเขาจะเล่นสายนักรบแล้วก็นักเวทซึ่งอันดับต้นๆเนี่ยก็มีนักรบนักเวทเป็นส่วนใหญ่นักธนูไม่ค่อยเล่นนะเอามายืนตัวเนี้ยไม่ไหวโดนตบตายนะครับแล้วก็จะมีอันดับคุ้มกันด้วยสังเกตอันดับชิงอันดับคุ้มกันเนี่ยคืออยู่นานสุดนั่นเองนะครับก็ถ้าเราอยากไปตบคนอื่นนะสมมุติผมอยากคนในเซิร์ฟอ่ะผมอยากไปตบเขาเพื่อแย่งชิงเนี่ยก็ปล้นได้เขย่าเนี่ย เดี๋ยวผมขอลองดูหน่อยนะขอเขย่า อ๋อไม่ได้ไม่ได้แสดงว่าเราต้องปล้นอย่างเดียวปล้นเพื่อชิงไอเทมของเขาซึ่งมันจะมีตัวนี้ด้วย มีคุ้มกันด้วยว่าเฮ้ยโดนตีมาแล้วเนี่ยติดคุ้มกันนู่นนี่นั่นเนาะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวข้ามเซิร์ฟเนี่ย อ๋ออันดับข้ามเซิร์ฟเดี๋ยวแป๊บนึงนะไปเซิร์ฟอื่น นี่เราสามารถไปปล้นเซิร์ฟอื่นได้หรือแป๊บนึงนะ มันปล่อยอันนี้ในเซิร์ฟอื่นได้ปะวะเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ อันนี้เซิร์ฟตัวเอง โอ้โหสังเกตครับ ถ้าเป็นแบบของข้ามเซิร์ฟอะบวกเหรียญ100บวก EXP 100บวกค่าโชค 50% นะเชี่ยแบบบวกเยอะมากนะ เฮ้ยแต่ว่าเราเข้าเซิร์ฟตัวเองไม่ได้นะเซิร์ฟตัวเองจะไม่มีเราต้องไปเซิร์ฟอื่นเท่านั้นโอ้เซิร์ฟอันดับ1เขามี3อันเลยครับ เขามี3อันเลย อันนี้คือเต็มหมดแล้ว เราต้องไปดูแบบ ไปดูที่อื่นด้วย โอ้ อันนี้ป้องกัน อ๋ออันนี้คือเขาแบบเขาทำป้องกันไว้ได้ด้วยเหรอ เหมือนทิ้งป้องกันไว้อะตีไม่ได้เลยครับ คุ้มกัน แล้วก็ยึดชิง เข้าร่วมศึกยึดชิงอ๋อมันจะมีเวลาของมันด้วยเหรอศึกยึดชิงเนี่ย นี่ครับมันจะมีตัวของสถานการณ์ใช่ไหมนะมีป้องกัน3แล้วก็ลบ0ตอนนี้แล้วก็มีคุ้มกันเราอยากตีใครก็ไปเลือกเอานะครับพลังที่เราพอสู้ไหวใช่ไหม นี่แล้วก็เราจะมียึดชิงด้วยอ๋อเราต้องเนี่ยสังเกตยึดชิงเนี่ยก็คือตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนถึง8 โมงเช้าเนี่ยจะเป็นการ ช่วงพักรบเนาะไม่สามารถยึดชิงได้แสดงว่าปัจจุบันเนี่ยมันยังเป็นเที่ยงคืนอยู่ นะเพราะว่าเวลา5 ทุ่มเนี่ยถ้าตามเวลาของเซิร์ฟมันคือเที่ยงคืนนะจนกว่าจะไปถึงเวลาประมาณ9 โมงเช้าเนี่ยถึงสามารถชิงได้แสดงว่าตอนนี้ก็คือพักรบไว้ก่อนนั่นเองนะครับเนาะโอเคเดี๋ยวผมขอดูอันนี้ก่อนขอดูเซิร์ฟอื่นก่อนนะ นี่เหมือนเขามาทำคุ้มกันไว้อะตอนนี้นะครับ เออ โอเค แสดงว่าถ้าเราจะเข้าไปชิงแบบในเซิร์ฟอื่นนะครับ เราน่าจะต้องแบบมารอตีตอน 9 โมงเช้า ซึ่ง status บวกทุกอย่าง 100% น่ะ ดีเหมือนกันนะครับ หลักๆก็คือจะประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็อย่างที่บอกครับ ถ้าเราอยากจอดรถให้มันครบอะไปหาที่จอดรถของเพื่อนเราก็ได้นะ อย่างเช่นตัวนี้ ผมจะเอาตัวนี้เข้าไปปุ๊บ เราจะเสียค่าจัดการไหม 20% ถ้าเราเสียเราก็กดใช่ เราน่าจะไม่ได้โดนตี แต่ถ้าเรากดไม่คือก็รอให้เขามาตีเรานะครับ ซึ่งคนที่จะตีผมอ่ะ ค่าพลังเขาเยอะไหมโอ32 ล้าน เขาน่าจะตีผมตาย เพราะฉะนั้นก็ เสียนะครับ <laughs> เสียก็ได้นะ ถ้าเราอยากอยู่ได้เยอะนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่นะครับ อ่ะ เสีย 20% จะได้ชีวิตอยู่ง่ายหน่อย แล้วก็ไปไล่ดูแบบที่จอดรถที่มันแบบได้เปอร์เซ็นต์เยอะๆนะครับ อย่างเช่นนี่ 8% เหลือที่พอดีก็เอาไปนะครับ เสียไปเลยผมขี้เกียจไล่ตีคนอื่นนะ แล้วก็มีอีกไหมที่ได้แบบ 8% นะครับ อู้ 16% เลยเหรอ เชี่ย 29% เขาทำ โอ้นี่ไงเนี่ยเขามี limited หมดเลยครับไอ้ตัวนี้ โอ้ 29% โอ้แต่ว่าคนคือมาแย่งกันเข้าเยอะมากนะ โอ้โห 16% อ่ะ มา 16% แล้วกัน เอาไว้ก่อนนะครับ ก็เสียไปนะครับ ไม่เป็นไร อ่ะ แล้วก็อย่างที่บอกครับ คือเดี๋ยวเวลาประมาณ 9 โมงเนี่ย เราก็สามารถมาเข้าตัวของที่จอดรถข้ามเซิร์ฟเพื่อแย่งชิงกันได้เหมือนกันนะ แล้วก็ไอตัวเซิร์ฟผมอ่ะ อย่างที่บอกเราไม่สามารถเข้าเซิร์ฟเราได้ เราไปแต่เซิร์ฟอื่นได้ใช่ไหม แต่ว่าโอ้ที่หนึ่งเขามีที่จอดรถตั้ง เฮ้ยทำไมมีเยอะจังวะ What ที่จอดรถ ข้ามเซิร์ฟ 1 2 3 4 5 6 7 12 อันน่ะ อันนี้คือเซิร์ฟ 9 นะ เซิร์ฟ 5 มี 1 อันนะครับ เซิร์ฟ 11 มี 1 เซิร์ฟผมไม่แน่ใจว่าไม่มีหรือว่าไม่เห็นนะ เออ หรือว่าเราต้องกดคุ้มกันวะ รายงานการต่อสู้นะครับ ยังไม่มีสถานะคุ้มกัน พลังชีวิต พลังโจมตี พลังป้องกัน คุ้มกัน อันนี้ไม่อยู่ในช่วงเวลายึดชิง อ่ะ ก็ยังไม่มีการยึดชิงใช่ไหม โอ้ หรือว่าเราต้องมาแบบมากดคุ้มกันเซิร์ฟ หรือว่าไอตัวเนี้ย 5 อันเนี่ย คือเป็นการคุ้มกันเซิร์ฟตัวเองวะ เออ หรือว่าอันนี้คือการคุ้มกันเซิร์ฟตัวเอง ใช่ไหม เออ ถูกไหมครับ แล้วก็ คืออย่างที่บอกอ่ะ คือปัจจุบันเนี่ย เราต้องมาไอที่เป็นเซิร์ฟตัวเองตัวนี้เนี่ย คือการคุ้มกันเซิร์ฟเราปะแต่ว่าไอตัวข้ามเซิร์ฟที่จอดรถอะที่เราเห็นคนอื่นอยู่ตอนเนี้ย คือเขาก็คือมาคุ้มกันเซิร์ฟตัวเองแต่ว่าจะแย่งชิงเนี่ยได้ตอนประมาณ9โมงเช้าถูกไหมเราอยากตีใครเราก็ค่อยเลือกตีถูกไหมแล้วก็ค่อยแย่งชิงอีกทีนึงแสดงว่าถ้าเราคุ้มกันเซิร์ฟตัวเองได้เราก็ได้ 50% แต่ว่าถ้าเรามาแย่งชิงคนอื่นได้ก็จะได้ 100% ปะ ใครแบบว่ามีคำแนะนำมาแนะนำผมหน่อยนะเพราะว่าไอตัวระบบ ไอตัวแย่งชิงข้ามเซิร์ฟของตัวรถอ่ะผมเพิ่งมาเห็นนะอันนี้ขออภัยด้วยนะครับเพิ่งเห็นแล้วก็เลยงงๆเหมือนกันว่าเฮ้ยมันมี mechanic การเล่นยังไงแนะนำหน่อยแล้วกันเนาะก็หลักๆเนี่ยจะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราทำแต้มไอ้ตัวนี้ เหรียญรถเห็ดเนี่ยแล้วก็ไปซื้อของตกแต่งในตัวของร้านค้าแล้วก็เอามาบวก status ของตัวเองนะครับมันได้ค่อนข้างเยอะมากเนาะแล้วก็จอดรถเนี่ยอย่างที่บอกนะครับมันจอดได้5คันเลยสูงสุดนะครับไม่สามารถจอดได้เกินนี้แถมเรายังสามารถไปจอดรถในเซิร์ฟเราเพื่อ boost พลังเนี่ยให้เป็น 50% ได้ใช่ไหมแถมเรายังไปจอดรถเนี่ยในตัวของข้ามเซิร์ฟได้ต่อนะแต่น่าจะต้องแย่งชิงใช่ไหม นะครับแล้วก็ไอตัวที่เราเห็นอยู่เนี่ยที่มันมีหลายๆอันเนี่ยของเซิร์ฟเขาเนี่ยอาจจะเป็นแบบคนอื่นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไม่สามารถจอดรถในที่จอดรถข้ามเซิร์ฟอื่น อ๋อแสดงว่าเราอาจจะต้องรอเวลาเพื่อมาตีใช่ไหมอย่างเช่นอันเนี้ย ที่จอดรถข้ามเซิร์ฟของเซิร์ฟอื่นใช่ไหมเหลือนะแต่ผมไม่สามารถจอดได้ แสดงว่าอาจจะต้องมารอตีตอน9โมงแล้วก็ค่อยมายึดชิงกันอีกทีนึงนะฮะคิดว่าหรือเปล่าเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเนาะก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์หรือว่าใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะที่เป็นข้อมูลดีๆอัปเดตเยอะๆหรือว่ามีเทคนิคอะไรเกี่ยวกับที่จอดรถเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้แล้วกันนะเพราะว่าผมเพิ่งมาเห็นตัวนี้คือผมจำได้ว่าผมเคยอ่าน patch แล้วแหละแต่ว่าผมยังไม่ได้เล่นเลยนะเพิ่งมาเห็นก็เลยแบบรู้สึกว่าว่ะมันก็มีบวกไอเทมเยอะเหมือนกันนะแล้วก็มีของรางวัลเนี่ยค่อนข้างเยอะด้วยแจกทั้งเซิร์ฟด้วยแล้วก็มีอันดับแยกย่อยของตัวเราเองด้วยอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่แจกของเยอะเหมือนกันนะครับนี่มีสุ่มของเนี่ย โอ้ไอเทมบางอย่างก็จะสุ่มในนี้ใช่ไหมโอ้ของตกแต่งบางอย่างที่ไม่มีในร้านค้าก็จะมาสุ่ม drop ในนี้นั่นเองโอเคเข้าใจแล้วนะครับก็หลักๆคือจับประมาณนี้แล้วกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์แล้วก็อย่าลืมแชร์เทคนิคดีๆให้เพื่อนดูด้วยแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ